ตำรวจแปดริ้วปกครองจังหวัดปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ออกตรวจคุมเข้มตามข้อบังคับพรกฉุกเฉินพร้อมนำโดรนออกบินประชาสัมพันธ์เฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 สอดส่องการกระทำการฝ่าฝืนข้อห้ามตามชุมชนและแหล่งมั่วสุมเสี่ยงอย่างเคร่งครัดวันที่ 29 เมษายน 2563 เวลา 16:30 น.ณ สนามกีฬาเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราพันตำรวจเอกธราเทพตูพานิชรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดส่วนที่ฝ่ายปกครองจังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมืองฉะเชิงเทรากอรมนจังหวัดฉะเชิงเทราและสมาชิกกองรักษาดินแดนร่วมปล่อยแถวชุดเคลื่อนที่เร็วประกอบอุปกรณ์อากาศยานไร้คนขับเพื่อบินประชาสัมพันธ์บังคับใช้กฎหมายตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 และคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราโดยได้นำโดรนออกบินประชาสัมพันธ์การเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ในการสอดส่องการกระทำผิดฝ่าฝืนของข้อห้ามของชุมชนตามแหล่งสุ่มเสี่ยงอย่างเคร่งครัดหากมีการฝ่าฝืนก็จะจับกุมดำเนินตามกฎหมายต่อไป